สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ หมอแจนนะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลนะคะ แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Deck นะคะ กับไดอารี่รักนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ คนที่ความสัมพันธ์อ่าแบบคนรอคนที่แบบว่าคนคุยคนที่เงียบหายไปนะคะ คนรอคนเก่าส่องคนเก่านะคะอ่าเราจะมาเลือกกองไพ่กันเลยนะคะกองที่หนึ่งพลังงานไพ่นะคะ น้องครีม น้องดำ น้องแดงนะคะ น้องชมพูนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ สามารถเลือกได้เลยวันนี้มีสี่ deck นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ คนที่บังเอิญผ่านเข้ามาชมนะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะจักรวาลจะเป็นผู้ส่งข่าวสารมาผ่านทางหมอแจนนะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายการโดนอัดอัดโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้นะคะ คนคุยที่เงียบหายไปนะคะไดอารี่รักนะคะ ตอนที่คบกันนะคะ คุณกับเขานะคะเป็นแบบไหนนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ตอนที่คบกันนะคะในอดีตนะคะ Queen of อ่า Queen of Pentacle นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว King King of Pentacle นะคะสี่ถ้วยนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ เหมือนว่ามีอีโก้ใส่กันนะคะ เป็นคนที่เงียบที่นิ่งนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดินมังกรกันย์พฤษภนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือมีการทำอะไรที่ไม่ถูกใจซึ่งกันและกัน ก็คือมันจะมีการแบบว่า แต่คุณทั้งคู่เนี่ยเคมีเข้ากันนะคะ เวลาคุยเวลาที่คุยกันในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ก็คือมันจะมีสิ่งที่อ่าไม่ไม่ชอบไม่ชอบใจของกันและกันนะคะ ในส่วนของตัวนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นตัว Knight of Cup นะคะ ก็คือเขาเป็นคนมายื่นความสัมพันธ์รักให้คุณ ก็คือไม่ถึงว่าเขาว่าเป็นคนมาจีบคุณก่อนนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูว่า เรามาดูว่าความคิดของเขานะคะ ตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณ Temperance นะคะ อันนี้คนที่เงียบไปแล้วเขาคิดถึงคุณนะคะโหยหาคุณอยากกลับมานะคะ อยากแบบว่าคนที่เงียบไปอยากติดต่อกลับมานะคะ เนฟก็คือเนฟเนฟบูโซดิต้าวอลเล็ตนะคะ ก็คือจะเป็นทูอ่า Knave of Chalice นะอ่า Knave of บูโซตาวอลเล็ตวอลเล็ตนะคะ ก็คือจะเป็นเด็กดาบ ก็คืออยากมาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ อยากมาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือเขามองแอบมองแอบส่องอยู่เราอยู่นะคะ ในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ก็คืออ่า Ten of Chalice นะคะ ก็คือ Ten of Cup นะคะ ในส่วนตรงนี้คือความรู้สึกที่เขานะคะ ความคิดของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ ก็คือ มันเหมือนว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะก็คือมันมีความสุขเหมือนเป็นครอบครัวถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นมีพลังงานของเด็กออกมานะคะ action ของเขานะคะเช่นเขาจะส่งข้อความมาหาคุณไหมเขาจะมาหาคุณไหมเขาอยากมาหาคุณไหมส่องโซเชียลไหมนะคะแล้วก็ถามกับเพื่อนของเราหรือว่าแอบถามกับคนอื่นนะคะจะเป็นแบบไหนนะคะ action ของเขานะคะ action ของเขาเป็นแบบไหนนะคะในส่วนของตรงนี้ action ของเขานะคะ ตัวนี้เหมือนเขาอยากจะติดต่อกลับมาโดยเร็วนะคะแต่คือเขาชั่งใจนะคะในส่วนของตรงนี้เหมือนจะถามเหมือนจะถามกับเพื่อนนะคะ ถามกับเพื่อนนะคะถามกับเพื่อนแล้วก็คิดเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะคือถามกับเพื่อนหรือว่าถามกับ คนที่เป็นเพื่อนผู้หญิงด้วยกันที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณนะคะนะคะถามถึงคุณนะคะ เก้าดาบนะคะอันนี้ก็คือถามถึง ถามถึงคุณนะคะกับคนอื่นหรือกับเพื่อนของคุณนะคะในส่วนของตรงนี้ว่าตัวคุณนะคะเป็นเป็นอย่างไรบ้างนะคะในส่วนของตรงนี้ยังคิดเครียดไหมหรือว่ายังคิดถึงเขาไหมเขาจะถามแบบนี้คือบางทีนะคะเขาอาจจะติดต่อคุณมาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะว่าคือมันเหมือนเขามีอารมณ์เหมือนคิดถึงโหยหานะคะเสน่หาแล้วก็ยังคิดเครียดวิตกกังวลอยู่บางครั้งเขาอาจจะติดต่อกลับมาหาส่งข้อความส่งเมสเสจมาหาคุณเลยนะคะกองน้องครีมจบไปนะคะในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของมาถึงกอง มาถึงกองน้องน้องครีมแล้วก็คือมาถึงกองน้องดำนะคะจะว่าอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่ของกองน้องดำนะคะ คนคุยคนที่เงียบหายไปนะคะตอนคบกันนะคะคุณเป็นแบบไหนนะคะ สามไม้เท้านะคะเป็นพลังงานที่แบบว่าเขาอาจจะมีครอบครัวหรือว่ามีคนที่รักอยู่แล้วนะสามดาอาสามไม้เท้านะคะมีมากกว่าสามเนี่ยค่ะเขามีครอบครัวอยู่แล้วเวลาที่เรารู้แล้วเราเครียดคิดวิตกกังวลนะคะในส่วนของตรงนี้ตอนคบกันเขาอาจจะมีแฟนมีภรรยาอยู่แล้วนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะเราก็เลยกลับมาอยู่แบบเงียบๆเหงาๆนะคะในส่วนของตรงนี้พลังงานของชาวธาตุดินนะคะชาวราศีกันขึ้นมาความคิดเขาตอนนี้นะคะคิดอย่างไรกับคุณนะคะเขาอยากกลับมานะคะเป็นไพ่หกถ้วยนะคะคิดถึงความรักวันเวลาครั้งเก่าในอดีตนะคะที่เราเคยรักกันอาจจะเป็นคนแบบในสมัยเรียนก็ได้นะคะเขาคิดถึงรสชาติรสรักรสเสน่หานะคะมันจะหนักหน่วงมันจะผูกพันธนาการไว้นะคะของเขานะคะให้เขาคิดถึงนะคะเปรียบเหมือนคุณเป็นแบบครอบครัวของเขานะคะเป็นคนที่เหมือนว่ามีเงินมีความรักมีอะไรให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ เขายังรอคอยอยู่นะคะความคิดของเขาตอนนี้นะคะเขาอยากพุ่งแบบมาหาคุณนะมันเหมือนกองนี้เขาอยากติดต่อกลับมานะคะเรามาดู action ในอนาคตของเขานะคะ action ของเขานะคะในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่บังเอิญผ่านเข้ามาชม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะมีคลิปหน้าอีกนะ action ของเขาในอนาคตเขายังอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนะคะ เหมือนเดิมนะ อยู่แบบโสดๆอยู่แบบเหงาๆแบบเป็นม่ายอยู่ของเขานะคะ ในส่วนของตรงนี้พลังงานชาวธาตุดินขึ้นมานะคะอ่าพฤษภกันย์มังกรนะคะ Knight of Pentacles เขาแอบดูแอบส่องมองคุณอยู่นะคะ เป็นการ balance เยียวยาจิตใจหรือชั่งน้ำหนักหรือว่าไปติดต่องานเกี่ยวกับเอกสารของเขา หรือว่าเขาอาจจะไปหย่ากับภรรยาเก่าของเขาก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะส่ง message เป็นข้อความมาหาคุณ แต่คือต้องใช้ระยะเวลานานเนี่ยค่ะ แต่กองนี้บางทีเขาอาจจะส่งข้อความข่าวสารอะไรมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณบล็อกคุณบล็อกเขาหรือเปล่านะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ หรือว่าบล็อกกันในความสัมพันธ์นะคะ กองน้องดำจบไปนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เรามาดูของกองถัดไปนะคะอ่า deck ของน้องแดงนะคะ deck ของน้องแดงนะคะ จะว่าอย่างไรบ้างนะคะ คนที่คุยคนที่เงียบหายไปคนตอนคบกันนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ มาส่องพลังงานของคนเก่านะคะ คนที่เคยคุยกันทำไมเขาถึงเงียบหายไปนะคะ ในอดีตตอนคบกันคุณเป็นแบบไหน เจ็ดไม้เท้านะคะ ก็คือมันเหมือนมีการบล็อกกันในความสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของตรงนี้แปดดาบมีคนทำอะไรลับหลังทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ ในส่วนของตรงนี้มีเราแล้วแอบมีคนอื่นด้วยนะคะ ความสัมพันธ์คลุมเครือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Judgment มันเหมือนคนที่เคมีตรงกันเคมีเข้ากันเหมือนเคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติ แต่ชาตินี้พอมาเจอกันก็เลย spark กันได้รวดเร็วมากนะคะ เราไม่สามารถอ่าตอนคบกันเนี่ยก็คือมันเหมือนแบบว่า อ่าเคมีเข้ากันเคมีตรงกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นไพ่ อ่าเป็นอัศวินดาบนะคะ ในส่วนของตัวนี้มีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็บล็อกกันในความสัมพันธ์ไปนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะความคิดเขาตอนนี้นะคะ ที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ความคิดของเขานะ อ่าจะเป็นไพ่อ่าความคิดก็คือเหมือนเขาอยากจะกลับมานะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์เขาคิดถึงโหยหานะคะ แต่คือเขาอะก็คือจะต้องเป็นคนควบคุมนะ เป็นคนควบคุมแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณยอมไหมเนี่ยค่ะ คนที่เงียบหายไปอยากกลับมา Temperance นะคะ มีคนมีมีอยากกลับมานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหกดาบนะคะ ระยะเวลานะคะ เขาอยากกลับมาเนาะเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาอยากเดินทางกลับมา หรือว่ากลับมาหาคุณกลับมาติดต่อคุณนะคะแปด of Pentacles อยากจะทำให้ดีกว่าเมื่อวานนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีนะคะ ต่อคุณเนาะ ในส่วนของตัวคุณล่ะคะที่คิดกับเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวคุณนะคะคิดอย่างไรบ้าง ตัวคุณก็ยังไม่ลืมนะคะ ยังยึดติดนะเป็นก้าวไม้เท้านะคะ ยังแบกรับเบียกความรู้สึกแบกความรักครั้งนั้นกลับมา หรือว่ายังคิดอยู่นะคะ ยังคิดถึงเขาอยู่นั่นเองนะคะห้า of Pentacles แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาครั้งหนึ่งนะคะ เคยทอดทิ้งเราไปนะคะ ก็คือยังเจ็บยังเจ็บปวดอยู่นั่นเอง ในส่วนของตรงนี้หก of Pentacles นะคะ มันเหมือนความรักที่เราให้เขาไปแล้ว เราไม่ได้รับสิ่งตอบแทนนะคะ สิ่งตอบแทนหมายถึงว่าเราให้ความรักความสัมพันธ์สิ่งที่ดีงามเราให้ใจเขาไปแล้วทั้งใจ แต่ได้รับกลับคืนมาไม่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 เท่าเทียมกันนะคะ เป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมกัน อาจจะเป็นเด็กกับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ กองนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ King of Swords นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งเขาเรียกยังไงอย่างงัดข้อกันในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ ความคิดของคุณ คือมันมีการงัดข้อและไม่มีการไม่ยอมซึ่งกันและกันนะคะ action ของเขาที่มีต่อเรานะคะ ในอนาคตนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง Eight of Swords นะคะ มันเหมือนเขาอยากตัดใจนะ อยากตัดใจในความรักความสัมพันธ์แต่ทำไม่ลงค่ะ เขายังรักยังคิดถึงอยู่ อยากกลับมานะคะ The Hanged Man แต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้แปดถ้วยเขายังไม่ลืมนะคะ คนเก่าความรักเก่าของตัวเขาเอง คือเขาคิดถึงคุณนะคะ ในส่วนของตรงนี้อยากกลับมานะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นราชาถ้วยนะคะ เขาอยากส่งข้อความกลับมา แต่คืออาจจะไม่ได้ส่งมานะคะ ในกล่องนี้เนาะ แต่คือเขามีใจรักหรือคิดถึงเนาะ อาจจะยังไม่ได้ action มาแค่ส่งโซเชียลหรือว่ารู้สึกคืออยากมาเริ่มต้นใหม่อะค่ะ หรือบางคนนะคะ อาจจะส่งข่าวสารหรืออาจจะส่งข้อความหรือส่ง message มา บางคนก็คือจะเดินทางมาหาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีไพ่ม้าเป็นถ้วยเห็นไหมคะ เดินเดินมาที่ลำธารนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ พลังงานของกองน้องแดงจบไปนะคะ แม่นไม่แม่นหรือยังไงใครเลือกกองไหนนะคะ ช่วยบอกหมอแจนด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ว่าชอบไหมเดี๋ยวหมอแจนจะทำอ่าไดอารี่รักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาให้เรื่อยๆ คนมีแฟนคนมีคู่นะคะ ในส่วนของตรงนี้กองสุดท้ายกองน้องชมพูนะคะ คนคุยที่เงียบหายไปนะคะ คนรอคนเก่า คนสองคนเก่านะคะสองคนเก่านะคะ คนที่คบกันตอนอดีตนะคะ คบกันในตอนอดีตคุณคบกันเป็นแบบไหนให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่ คนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือ Chariot ทหารตำรวจนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในส่วนของตรงนั้น Ace of Wands นะคะ มันเป็นแบบเหมือนเขาพุ่งเข้ามาหาคุณเลยนะคะ Queen of Swords นะคะ ในส่วนของตรงนี้ แต่มันเหมือนมีฟันการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของตรงนี้ ความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ตอนคบกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ไม่ว่าไม่รู้ว่าเขาหรือเรานะคะ ตอนคบตอนคุยกันเนาะในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ความคิดเขาตอนนี้นะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณ ความคิดนะคะ The Fool นะคะ เหมือนเขาอยากเหมือน The Fool เหมือนว่าเขาแบบ ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเครียดวิตกกังวลมาก แต่เขาก็แบบแอบส่องแอบดูคุณบ้างนะคะ ในส่วนของตรงนี้ Ten of Pentacles ความรู้สึกของเขาคือคุณยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจเขาเมื่อตอนที่ เขาคบกับคุณหรือคุยกับคุณอะคุณเป็นความสุขให้เขานะคะ และให้เขาสบายใจให้เขามีความสุขนะคะ ในส่วนของตรงนี้ Knight of Pentacles ก็คือเขาก็ยังยึดติดนะเหมือนเขารอคอยให้คุณติดต่อกลับไปนะคะ ในส่วนของตรงนี้ Knight of Swords นะคะ แต่บางครั้งนะคะ ก็คือมันเขาก็คิดอีกทีหนึ่งว่ามันมีการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของตัวนี้เหมือนทุ่มเถียงกันก็คือต่างคนต่างอยากเอาชนะซึ่งกันและกันเวลาคุยกันเวลามีปัญหานะคะ ไม่ค่อยเคลียร์กันแล้วก็เงียบไปนะคะแอคอ่าแล้วก็ความคิดของตัวคุณล่ะคะ ความคิดของตัวคุณที่มีต่อเขานะคะ ในส่วนของตรงนี้ ตัวคุณ Wheel of Fortune นะคะ คุณคิดว่าวันเวลาผ่านไปนะคะ ก็อาจจะทำใจได้เนาะแต่ก็ยังนั่งรอเขาเหมือนคิดถึงเขานะคะ ไม่อ่าไม่เคยลืมความสัมพันธ์เก่าครั้งนี้ ในส่วนของตรงนี้นะคะ Five of Swords มีการแทงข้างหลังกันรู้สึกเหมือนรู้สึกเหมือนคุณยอมแพ้ค่ะ ยอมแพ้ในความรักครั้งนี้นะคะ Page of Pentacles แต่คุณก็แอบรอนะคะ หวังลึกๆว่าเขาอยากติดต่อกลับมา หวังลึกๆว่าวันหนึ่งเขาคงจะติดต่อกลับมานะคะ ในส่วนของตรงนี้ King of Cups คือคุณอยากมอบความรักความรู้สึกให้เขานะเหมือนอยากติดต่อกลับไปหาเขาอยากรอเขาอยู่นั่งรอเขาอยู่นะคะ แต่มันเป็นความคิดแบบเล็กๆที่ที่นั่งรอที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนนะคะความคิดเล็ก ๆ แต่ความรักความสัมพันธ์มันยังมีอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือคุณคิดว่า กองนี้คิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันก็คือจะต้องวนมาได้ได้วนมาได้เมื่อถึงเวลานะคะเขาอะถ้าเป็นของเราเขาต้องกลับมาหาเรานะคะอ่า action ของเขานะคะ action ของเขานะคะ ในอนาคตนะคะ action ของเขาจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ Six of Pentacles นะคะ เหมือนเขากำลัง อ่า เหมือนเขาไม่ลืมอะนะคะ Six of Pentacles ก็คือเหมือนเขาไม่ลืมคุณนะคะ ในส่วนของตัวนี้เขาอยากมาแบ่งปันความรักความรู้สึกความสัมพันธ์อยากกลับมาคบมาคุยมาเสน่หานะคะ The Moon นะคะ แต่เขาก็ยังเครียดวิตกกังวลนะคะ เป็นพลังงานที่คลุมเครือนะคะ เขารู้สึกเหมือนว่าเวลาคบกันคลุมเครือเขานะคะ อยากให้คุณเป็น The Empress นะคะ ของเขาในจิตใจเขานะ ถ้าเขากลับมาครั้งนี้เขาจะให้คุณเป็น Empress ของเขาแน่นอนค่ะนะคะกองน้องชมพูเนาะเป็นอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เขาอาจจะไปเคลียร์ปัญหาของตัวเขาเองอยู่นะคะ ที่มีปัญหารุงรังอยู่นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ กลับมาครั้งนี้เดี๋ยวจะติดก็คืออาจจะมีการอ่าคือ commitment ที่ที่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์เนาะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ ตัวนี้ เป็นการอ่านพลังงานโดยภาพรวมนะคะ general reading นะคะ ก็คือไม่ใช่เป็น personal เป็นแบบส่วนตัว ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ดูดวงเป็นการส่วนตัว แอดไลน์มาหาหมอแจนได้ แล้วก็โอนเงินที่ธนาคารกสิกรไทย แล้วก็ส่ง sales slip มาหมอแจนพร้อมดูดวงให้เลย ตอนนี้ยังมีคิวว่างอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากให้หมอแจนทำคลิปอะไรนะ คอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยนะคะ ตัวนี้คือมันจะเป็นพลังงานที่แบบว่าอ่า what's anytime ก็คือก็คือเป็นพลังงานที่แบบว่าคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ ไม่จำกัดเวลาเนาะแล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ